พี่น้อง เลิกงานมา ซักผ้าซักผ่อนเสร็จ แม่บ้านบ่อยู่ แม่บ้านไปเฮ็ดงาน ซักเอง ซักเสร็จแล้วก็สิกินข้าวนอนแล้วครับพี่น้อง กินง่ายๆครับ กินง่ายๆ กินแล้วก็นอน เก็บแฮงไว้เข้าเวร ยามแลงต่อ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนเฮ็ดงานยามคืนเนาะ ต้องพักผ่อนเยอะๆ ส่วนหลายก็สินอนยามวันบ่ค่อยหลับ ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะพี่น้อง เราเฮ็ดงานยามคืน นอนบ่หลับก็บังคับให้เจ้าของให้หลับ เพราะว่าเวลาเฮ็ดงานมันค่อยจั่งบ่เมื่อยบ่เพลีย ผัดผักพี่น้อง ผัดผักใส่ไข่ แม่บ้านเพิ่นผัดเองครับ บ่ได้ซื้อแกงถุง ตามที่จริง ผมออกเวรมาแล้ว ผมบ่นอนช้าปานนี้เดะ นี่ผมได้ซักผ้านำ ได้ซักผ้าซักผ่อนนำ ช่วยกันไปครับ ช่วยกันไป ช่วยกันเฮ็ด ช่วยกันหา มีหยังก็กินไป กินดีแหน่ กินบ่ดีแหน่เนาะ พี่น้องเนาะ ได้ซักผ้าก็เลยทรงนอนช้าแหน่มื้อนี้ สินอนประมาณเก้าโมงสิบโมงละมั้ง กินข้าวอิ่มก็สินั่งเล่นจักหน่อย อืม แม่บ้านรู้ใจ ต้มไข่เป็ดไว้ให้ สามหน่วย โอ้ จั่งใดกินเบิดละเฒ่าเอ้ย กินหน่วยเดียวก็อิ่มแล้ว จ่งไว้ห่อข้าวนำ อืม สวัสดีครับ กินข้าวก่อนนอนครับพี่น้อง บ่ค่อยอยากปานใดดอก เอาเพิ่นกินมาแต่พู้นหน่อยหนึ่งแล้ว คันบ่กินก็เวลานอนย้านหิวแล้วก็เสียเวลานอนอีก คันหิวแล้วมักลุกขึ้นมาโลด ผู้ใดเฮ็ดงาน รปภ. นำกันก็พักผ่อนหลายหลายเด้อครับ นอนหลับฝันดี นอนไปโลด เราเฮ็ดงานยามวัน ไอ้ เราเฮ็ดงานยามคืนเนาะ ขอให้เราอยู่ยามคืน ก็ต้องบังคับให้เจ้าของหลับ ข้าวนำกันเด้อครับ ฝนตกไหม บ่ครับบ่ตกครับ ตกตั้งแต่มื้อวานนี่ไปเฮ็ดงานยามแลง ตกมื้อวานยามแลง ตกประมาณถึงทุ่มนี่มั้งครับ แล้วก็หายเงียบไปเลย ครับ สวัสดีครับ ชื่อหยังน้อนี่เนาะ อ่านบ่ออก ตาก็สิหลับ ข้าวก็สิกิน เฮ็ดงานยามคืนก็จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง นอนบ่คือบ้านคือช่องเขา เขานอนยามคืน เจ้าของนอนยามวัน แม่บ้านไปเฮ็ดงานตั้งแต่สองโมงกว่า กลับมาอีกพู้นละห้าโมงแลงพู้นล่ะครับ กินไข่ต้ม ไข่เป็ด ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ ทักทายกันได้เด้อครับผม อิ่มละ <laughs> เรียบร้อย กับข้าวเหลือเก็บไว้กินยามแลงพี่น้อง มันง่วงนอนกินบ่ค่อยได้หลาย อาจารย์ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อครับ ไลฟ์หน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ ผู้กดไลค์กดแชร์เด้อครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ป๋ายอด channel ครับสวัสดีครับ